อาจารย์ผู้คุมไปแล้ว งั้นก็เริ่มนี้ได้แล้วสิปะเรา เอ้าอยู่ไหนเนี่ย หยุดนะ เสร็จฉันละประตูโอ้ยหนีไปจนได้ ฉันเป็นอิสระแล้ว แต่อะไรกันล่ะเนี่ย รับสมัครพี่เลี้ยงเด็กอย่างนั้นเหรอ โอ้โหโปเชะ พูดตามตรงเลยนะคะ ประวัติของคุณยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่ค่ะ แถมคุณยังไม่มีประสบการณ์อีกต่างหาก โจมตีด้วยน้ำ โอเค งานโจมตีแบบบ้าๆบอๆคุณอดทนกับความเครียดได้เป็นเลิศเลย ว้าน่าประทับใจมากเลยค่ะ อย่าขยับ ไม่งั้นฉันจะยิงไส้แตก โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ คุณไม่ตกใจอะไรง่ายๆเลยอะจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว เออนั่นเรียกว่าค้อนเหรอครับ <laughs> น่ารักดีนะครับ ว้าว ตอบสนองได้เร็วมาก คุณได้งานนี้แล้ว ขอให้โชคดีนะคะ จ๊ะเอ๋หวัดดีค่ะ กินแอปเปิลหน่อยไหม เออไม่ละ แต่ก็ขอบใจนะ ว้าว รูปเจ๋งดีนี่ ขอบคุณนะคะ เฮ้ย น่ารักชะไมเม ชิ้นสุดท้าย ทาดา เสร็จละ อ้าวว่าไง ฉันก็ชอบดื่มชาเหมือนกันนะ บ๊ายบายนะ ครอบครัวสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวฉันจะต้องไปแล้วนะ ว้าย พี่เลี้ยงมาโน่นแล้ว ว้าว ชาร้อนๆแสนอร่อย หุ้ย นี่เป็นฝีมือของใคร ทีนี้ก็รีบต่อกลับให้เป็นเหมือนเดิม เธอมากับฉันเลยนะ จิ๊กซอว์ของฉันพังหมดแล้วเนี่ย เอ่อ ขอโทษทีนะคะ ดิฉันก็ไม่รู้ว่าคุณพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ เอาอ้าว อุ้ย งงจัง <laughs> เยี่ยมมากเลยจ้ะ พี่ชอบลายสักของหนูไหมอ่ะ จ้า น่ารักมากเลยจ้ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฉันจะฟ้องแม่ของเธอคอยดูกันแล้วกัน คุณครับ ดูลูกสาวของคุณสักก่อนครับ สวัสดีค่ะแม่ขาสวัสดีจ้าลูกรัก มีอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะฮะป้าเป้าค่ะ ไม่มีอะไรเลย แล้วจะโทรมาหาฉันทำไมกันล่ะเนี่ยฮะบ๊ายบายจ้า พวกเราก็แค่คิดถึงคุณเองครับคุณนาย บ๊ายบายครับ สวัสดีค่ะ อยากจะดูมุกแกล้งพี่เลี้ยงแบบไหนในวิดีโอตอนต่อไปของเราไหมเอ่ย ขนนกกับก้าว มวยปั้ม หรือว่ามือปลอมกับอ่า ซอสมะเขือเทศ พวกคุณชอบอะไรมากที่สุดกันเหรอมือกับซอสมะเขือเทศก้าวกับขนนกหรือว่านักมวยปั้มกันละจ๊ะเขียนตัวเลขที่คุณเลือกด้านล่างนี้ได้เลยนะหนึ่ง สองหรือว่าสาม อ๋อฉันไม่สบายมากๆเลย รู้สึกแย่จังอ้าวเป็นหวัดหรอกเหรอเดี๋ยวฉันกลับมานะแป๊บนึงนี่ถึงตาเธอแล้วนะแมรี่จ้าฉันพร้อมแล้วผมเจอกล่องปฐมพยาบาลแล้วครับโอ้ไม่นะเร็วเกินไปที่เธอจะขึ้นสวรรค์ ฉันไม่ให้เธอไปหรอก ใจเย็นๆก่อนค่ะนี่ก็เป็นแค่ชุดไปงานปาร์ตี้ค่ะหนูไปไม่นานหรอกค่ะเชื่อเหอะโอ้โหทำได้ยังไงกันเนี่ย คุณพี่เลี้ยงขานั่งลงก่อนสิคะอาหารกลางวันเสร็จแล้วค่ะ แน่ใจนะว่าทำให้ฉันน่ะโอเค เอาแปะมือกันหน่อยเราทำสำเร็จ <laughs> เฮ้ยว่าไงค่ะ สวัสดีจ้า ไปแล้วนะ โอ้ยฉันจะเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย ใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้ยหิวน้ำจัง โอ้ย อะไรกันเนี่ยมีรูปภาพพี่เลี้ยงคนก่อนๆเหรอเนี่ยพวกเขาอยู่รอดได้ไม่เกินหนึ่งวันหรือ ใครก็ได้ซอยก่อนแน่ โอ้ยฉันก็แค่ฝันไปเองนี่นะ ความจริงก็คือเรามีกันสองคนค่ะอ๋อฝาแฝดอย่างนั้นหรือโอ้มิน่าล่ะ ถ้าเกิดว่าเธอพร้อมแล้วงั้นฉันเล็งนะอย่านะอย่าอย่าอย่าโอ้จริงด้วย โอ้ย จะต้องผูกตาก่อนใช่ปะ โอ้ยอย่านะหยุดเดี๋ยวนี้เลยเกมนี้มันอันตรายเกินไปเด็กๆงั้นเราไม่ใช้ธนูก็ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้ห้ามใช้วัตถุแหลมหรือว่ามีคม ฉันจะเอาไปให้หมดเลย <laughs> เราทำให้เขากลัวได้จริงๆเนาะ เรามาเขียนข้อความกันดีกว่า อาจารย์ใหญ่ต้องการพบคุณที่โรงเรียน และนี่ก็คือแผนที่ จากนั้นก็กระส่ง โห อะไรกันเนี่ย ข้อความจากอาจารย์ใหญ่อย่างนั้นเหรอ ว้าย สองคนนั้นงานเข้าแล้วจริงๆ สาวๆ อาจารย์ใหญ่ต้องการพบฉันน่ะ กรรมกำลังจะตามสนองพวกเธอสองคนแล้วล่ะ เป็นเป็นเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ <laughs> ยังไงมันก็เป็นไปแล้ว เย้สำเร็จ ก็แผนที่บอกว่าเราจะต้องเดินไปทางนั้น ตรงไป โถเอ๋ยฉันหลงทางแล้วอ่ะ เฮ้ยเจ็บใจจังโดนหลอกอีกจนได้เรา เอ๊ะนั่นใครกันอะ เอ่อพัสดุนี่นา ใครส่งมาล่ะ ฉันเองเซอร์ไพรส์ปะล่ะไอ้วิ่งแล้วเข้ารถของพวกเราพังอ่ะช่วยซ่อมให้หนูหน่อยได้ไหมคะนะนะเอ้ยก็ได้ก็ได้แต่หวังว่าเขาจะซ่อมได้นะโอเค งั้นก็ลงมือเลยดีกว่า คราวนี้สองคนนั่นจะมายุ่งกับฉันไม่ได้แล้วล่ะอืมตุ๊กตาของเราก็พังเหมือนกันมาตินเขาไม่ยอมเปิดให้เราแฮะมาติน นี่มันอะไรกันเนี่ยโอเค ปะปะลุยกันเลยดีกว่า ช่วยซ่อมตุ๊กตาให้เราหน่อยได้ไหม ฉันไม่ซ่อมอะไรให้ทั้งนั้นแหละก็พวกเธอทำให้ชีวิตของฉันไม่มีความสุขอ่ะฉันไม่ช่วยอะไรทั้งนั้นแหละเออท่าทางเขาคงจะโกรธแล้วจัดแฮะ มาตินคะขา เราอบคุกกี้มาให้คุณค่ะให้ฉันเนี่ยนะก็ได้ และเราก็คิดวิธีแกล้งคนอื่นเอาไว้คุณอยู่ในแผนการของเราด้วยแหละ <laughs> โอเคก็ได้ฉันจะลองทำดูก็แล้วกัน หลอกลือเลียง แบ นี่ชุดอะไรกันครับเนี่ยโอ้ยตกอกตกใจหมดเลย แบ นี่ชุดแวมไพร์อย่างนั้นเหรอดูไม่เหมือนเลยนะครับ แต่ก็ขอบใจนะสำหรับขนมโอ้เหรียญช็อกโกแลตนี่ แบ <laughs> เด็กๆสำเร็จแล้วนี่อมยิ้มของเธอแล้วก็ของเธอนี่ดูสิยังมีอีกเพียบเลย จับได้แล้วมากับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะนี่มันอะไรกันคะเนี่ยก็เขาคือคนร้ายที่เราตามหาครับมาตินค่ะรอก่อนค่ะ ในที่สุดฉันก็หานายจนเจอ <laughs> กลับเข้าไปในห้องขังเดียวนี้มาครับมามาเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเองครับ อือฮะขอบใจมาก เฮ้ยเศร้าจังเลย สาวๆครับอย่าเพิ่งรีบไปครับ เอาละนายเป็นอิสระแล้วไปไปกลับบ้านไปได้เอ่ออะไรกันคะเนี่ยเขาต้องโทษจำคุกสามสิบนาทีน่ะ อะไรนะคะ โอ้ยอย่าเพิ่งมาถามเลยนี่พวกเธอไม่รู้เหรออ่ะอ่ะงั้นก็ดูนี่ มาตินประท้วงสิทธิของผึ้งน่ะ เขาขโมยรังผึ้งมาแล้วก็ทำหล่นผึ้งบินว่อนไปทั่วทั้งเมืองเลยทีนี้เออใช่ใช่เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> คุณชอบเรื่องราวของฝาแฝดที่คอยแกล้งพี่เลี้ยงของพวกเธอหรือเปล่าเขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่าคุณจะแกล้งพี่เลี้ยงของคุณด้วยวิธีไหนกันบ้างหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุมๆยังไงล่ะ